พี่น้องครับเรา จะมีฟ้าใหม่แผ่นดินโลกใหม่และเราจะมีเยรูซาเล็มใหม่ครับซึ่งเป็นนครศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า
CGN Thai.
พบกับผมศาสตราจารย์ดอกเตอร์ศึกษาเทพอารีและรายการ Living Life นะครับในวันนี้จะอธิบายแบ่งปันเกี่ยวกับพระวจนะพระเจ้าในพระธรรมวิวรณ์บทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ เก้า จนถึงข้อที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ
วิวรณ์บทที่ยี่สิบเอ็ด ข้อเก้าถึงยี่สิบเอ็ด
แล้วทูตสวรรค์องค์หนึ่งในเจ็ดองค์ที่ถือชามเจ็ดใบ เต็มด้วยภัยพิบัติสุดท้ายเจ็ดอย่างนั้นมาและพูดกับข้าพเจ้าว่า มานี่สิเราจะให้ท่านดูเจ้าสาวที่เป็นมเหสีของพระเมสสโปดกแล้วท่านนำข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่ และสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็มซึ่งลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้านครนั้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้าใสสว่างเหมือนอย่างอัญมณี เหมือนอย่างแจสเพอร์ที่ใสดังแก้วผลึก นครนั้นมีกำแพงสูงใหญ่ มีประตูสิบสองประตูและที่ประตูมีทูตสวรรค์สิบสององค์ บนประตูมีชื่อเผ่าของอิสราเอลสิบสองเผ่าจารึกไว้ทางด้านตะวันออกมีสามประตูทางด้านเหนือมีสามประตูทางด้านใต้มีสามประตูและทางด้านตะวันตกมีสามประตู กำแพงของนครนั้นมีฐานศิลาสิบสองฐานและบนฐานเหล่านั้นมีชื่ออัครทูตสิบสองคนของพระเมสสโปดกทูตสวรรค์องค์ที่พูดกับข้าพเจ้านั้นมีไม้วัดที่ทำด้วยทองคำเพื่อจะวัดตัวนคร ประตูและกำแพงของนครนั้น นครนั้นเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างยาวเท่ากัน และท่านวัดนครนั้นด้วยไม้วัด ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน สถาดิโอน ความยาวความกว้างและความสูงเท่ากัน ท่านวัดกำแพงนครนั้นได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ศอกตามมาตราวัดของมนุษย์ที่ทูตสวรรค์ก็ใช้ กำแพงนครนั้นสร้างขึ้นด้วยแจสเพอร์ และนครนั้นสร้างด้วยทองคำเนื้อบริสุทธิ์เหมือนแก้วที่ใสสะอาดฐานศิลาต่างๆของกำแพงนครนั้นประดับด้วยอัญมณีทุกชนิด ฐานที่หนึ่งเป็นแจสเพอร์ที่สองไพลิน ที่สามเป็นโมราที่สี่เป็นมรกต ที่ห้าโอนิกซ์ ที่หกคาเนเลียนที่เจ็ดเพอริโด ที่แปดเบรินที่เก้าโทแพส ที่สิบคริกโซเพรส ที่สิบเอ็ดเพทาย ที่สิบสองแอเมทิส ประตูทั้งสิบสองประตูนั้นทำด้วยไข่มุกสิบสองเม็ดประตูละเม็ดและถนนในนครนั้นเป็นทองคำเนื้อบริสุทธิ์เหมือนอย่างแก้วโปร่งใส
ผมจะเชิญพระวจนะของพระเจ้าอยู่ท่ามกลางเราในเช้าวันนี้ในข้อที่สิบ แล้วท่านนำข้าพเจ้าโดยพระวิญญาณขึ้นไปบนภูเขาสูงใหญ่ และสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นนครบริสุทธิ์คือเยรูซาเล็ม ซึ่งลอยลงมาจากสวรรค์และจากพระเจ้า ข้อสิบเอ็ดครับ นครนั้นเต็มไปด้วยพระสิริของพระเจ้า ใสสว่างเหมือนอัญมณี เหมือนอย่างแจสเปอร์ที่ใสดังแก้วผลึกข้อสิบสอง นครนั้นมีกำแพงสูงใหญ่มีประตูสิบสองประตู และที่ประตูมีทูตสวรรค์สิบสององค์บนประตูมีชื่อเผ่าของอิสราเอลสิบสองเผ่าจารึกไว้ พี่น้องครับในวันปีใหม่นี้นะครับ น่าจะเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะคิดถึงนครศักดิ์สิทธิ์ เยรูซาเล็มใหม่ครับและเราเห็นนะครับว่าพระธรรมตอนนี้ในบทที่ยี่สิบเอ็ดของพระธรรมวิวรณ์ อัครสาวกยอห์นนั้นได้รับนิมิตจากพระเจ้าเกี่ยวกับเยรูซาเล็มใหม่ครับ ซึ่งเป็นที่พำนักถาวรของประชากรของพระเจ้า หลังจากการพิพากษาครั้งสุดท้าย ข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะครับเป็นคำเชื้อเชิญให้ดูให้พินิจพิเคราะห์กรุงเยรูซาเล็มใหม่ ทูตสวรรค์ที่ถือขันเจ็ดใบในบทลงโทษครั้งสุดท้ายในกาลียุคพายอนขึ้นไปบนภูเขาสูงเพื่อจะเห็นเจ้าสาวของพระเมษโปดก ก็คือคริสตจักรนะครับ และนครเยรูซาเล็มใหม่นั้น ลงมาจากสวรรค์ เป็นการสถิตของพระเจ้าในโลกใหม่ แต่ความรุ่งเรืองของนครนี้นะครับในข้อที่สิบเอ็ด นครนี้มีพระสิริของพระเจ้าเป็นแสงสว่าง ส่องแสงเหมือนเพชรที่บริสุทธิ์ครับ กำแพงและประตูก็สูงใหญ่ แสดงถึงความมั่นคงปลอดภัยการปกป้องของพระเจ้า ประตูสิบสองประตูแต่ละประตูตั้งชื่อตามชนเผ่าอิสราเอลสิบสองเผ่าเป็นสัญลักษณ์ของพันธสัญญาในอดีตครับ และฐานรากสิบสองชั้นแต่ละชั้นตั้งชื่อตามอัครทูตสิบสองคนแสดงถึงพระสัญญาพันธสัญญาใหม่ในพระเยซูคริสต์ ขนาดนครนะครับในข้อที่สิบห้าถึงข้อที่สิบเจ็ดเป็นขนาดที่สมบูรณ์แบบมากกว้างยาวสูงเท่ากันครับ หนึ่งพันสองร้อย เส้น กว้างยาวสูงเท่ากันครับ หนึ่งหมื่นสองพัน เส้น ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของความสมบูรณ์แบบและความครบถ้วน ความหนาของกำแพงก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ศอก สิบสองคูณสิบสอง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะครับแสดงถึงพันธสัญญาอันสมบูรณ์ วัสดุที่ทำนครครับกำแพงทำด้วยพลอย สื่อถึงความสวยงามและความบริสุทธิ์ครับ นครทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ใสเหมือนแก้วแสดงถึงความศักดิ์สิทธิ์ ทองคำครับ พลอยล้ำค่าซึ่งเป็นรากฐาน สิบสองชนิดแสดงถึงพระสิริที่หลากหลายและครอบคลุม ประตูทั้งสิบสองประตูทำด้วยไข่มุก สื่อถึงความล้ำค่าของการเข้าสู่นครนี้ และถนนครับทำด้วยทองคำบริสุทธิ์ แสดงถึงความบริสุทธิ์ความสมบูรณ์ พี่น้องครับ เรื่องราวต่างๆเหล่านี้จะเป็นจริง และนครเยรูซาเล็มใหม่นั้น จะเป็นนครทางกายภาพนะครับไม่ใช่นครที่ล่องลอยไปมาแต่ตั้งอยู่ในโลกนี้ เราเห็นนะครับว่าความรุ่งโรจน์ของพระเจ้าจะเป็นศูนย์กลางของนครนี้ เยรูซาเล็มใหม่นะครับเป็นสถานที่ที่พระเจ้าสำแดงพระสิริของพระเจ้าได้อย่างเต็มที่เต็มเปี่ยมไม่มีความมืดหรือสิ่งใดที่จะบดบังพระองค์ได้ และเราเห็นถึงความมั่นคงในพระเจ้าครับความมั่นคงของพระเจ้าก็คือกำแพงรากฐานของเยรูซาเล็มที่ปกป้องและให้ความมั่นคงตลอดไปเป็นนิจ พระเจ้าให้คุณค่ากับผู้เชื่อทุกคนนะครับเพราะเนื่องจากรายละเอียดของอัญมณีทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นเพชรเป็นพลอยที่ล้ำค่าที่ใช้ประดับรากฐานและประตูแน่นอนครับพี่น้องครับ พระเจ้าได้ให้คุณค่ากับพวกเราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นที่ที่เราจะอยู่เป็นที่ที่มีแต่สิ่งที่แสดงถึงพระสิริของพระเจ้าและรายละเอียดที่พระเจ้าเตรียมไว้กับผู้ที่เชื่อในพระองค์ทุกๆคน พี่น้องครับ ในเมื่อพระเจ้าได้ทรงให้คุณค่ากับเราคำถามก็คือว่า เราได้เห็นคุณค่าของตัวเราเองหรือเปล่า เราเห็นถึงความรักของพระเจ้าที่พระเจ้าได้ทรงเลือกเราทรงเรียกเราและพระเจ้าพระเยซูเองได้ทรงสิ้นพระชนม์เพื่อเราหรือเปล่า เราจะต้องมุ่งสู่เป้าหมายแห่งนิรันดร์ครับ เยรูซาเล็มใหม่นั้นเป็นจุดหมายปลายทางแห่งความหวังของเราที่เป็นผู้เชื่อ เราจะต้องใช้เวลาให้มากขึ้นในการไตร่ตรองว่าเรากำลังมุ่งหน้าไปสู่เป้าหมายนิรันดร์หรือเปล่า หรือเราหลงอยู่กับความวุ่นวายในโลกนี้ครับ หลงอยู่กับตัณหาหลงอยู่กับอะไรหลายอย่างที่ดึงดูดเราในโลกนี้ครับ เรามองเห็นคุณค่า ในพระเจ้าหรือเปล่า มองเห็นคุณค่า ในชีวิตของผู้เชื่อแต่ละคนหรือเปล่า เราแต่ละคนนะครับสามารถเปรียบเทียบได้กับ เป็นเพชรพลอยเป็นเงินเป็นทองเป็นของมีค่าในสายพระเนตรของพระเจ้าครับ ขอให้เราดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจนะครับว่าเราเป็นส่วนหนึ่งในแผนการนิรันดร์ของพระเจ้าขอให้เราที่จะมีชีวิตที่สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์บริสุทธิ์ ของเยรูซาเล็มใหม่นี้เตือนเราครับเตือนตัวเองครับให้เราที่จะดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระเจ้า อยู่ในแผนการของพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความบริสุทธิ์ครับจริงใจกับพระเจ้าจริงใจกับพี่น้อง ให้เราที่จะอธิษฐานให้เราใช้พระคัมภีร์ ในการแสวงหาความบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตความคิดและการกระทำของเรา โปรดอย่าลืมว่า เยรูซาเล็มใหม่นะครับเป็นที่ที่ไม่มีความมืด เพราะพระเจ้าทรงเป็นแสงสว่างนิรันดร์ พระเจ้าทรงสร้างบ้านที่สมบูรณ์แบบให้กับเราครับปกป้องเรา ให้เรามี eternal security ก็คือความมั่นคงปลอดภัยนิรันดร เรามีความหวังมากน้อยแค่ไหนครับ ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าโปรดให้พระวจนะของพระองค์ในวันนี้ที่จะ เพิ่มความหวังของข้าพหลายให้นครเยรูซาเล็มใหม่นี้ จะเป็นนครที่ข้าหลาย จะ ใฝ่ฝันถึง คิดคำนึงพิจารณา เพื่อที่ข้าหลายจะดำเนินชีวิตในลักษณะที่สะท้อนถึงพระสิริของพระเจ้าสะท้อนถึงความบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอพระเจ้าได้ทรงโปรดให้ข้าหลายเตรียมตัวอย่างดีที่จะเป็นส่วนหนึ่งในนครนิรันดร์นี้ ขอให้พระองค์ได้ทรงโปรดเมตตาให้ข้าหลายนั้นมีความหวังที่จะเกิดขึ้นจริงด้วยความเชื่อมั่นศรัทธาในพระองค์ด้วยเถิด กราบทูลขอพระพรของพระองค์ในปีใหม่นี้ ที่ทั้งหลายจะได้มีชีวิตที่เปลี่ยนแปลง มากขึ้นใหม่ขึ้นอีกปีหนึ่งเพื่อที่พระนามของพระองค์ และพระองค์เองจะได้รับเกียรติผ่านทางชีวิตของข้าพหลาย กราบทูลสิ่งเหล่านี้ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ชอบกดไลค์นะครับใช่กดแชร์นะครับเพื่อที่เราทั้งหลายจะมีส่วนร่วมในการประกาศข่าวดีเมื่อพี่น้องเห็นถึงส่วนดีของรายการ Living Life นะครับ ขอเชิญพี่น้องที่จะช่วยกันประชาสัมพันธ์และช่วย CGN THAI นะครับในการที่จะถวายทรัพย์เพื่อที่พันธกิจนี้จะยังคงยั่งยืนต่อไปครับขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านครับสวัสดีครับ
ทุกคนก็สามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการผลิตรายการเพื่อเสริมสร้างและประกาศเรื่องของพระเจ้าออกไปด้วยการอธิษฐานเพื่อพวกเราอาสาตัวในการรับใช้และถวายทรัพย์สนับสนุนพันธกิจ CGN THAI ขอบคุณครับ